ดายเสียดาย
เลขพระธุดงค์ตัวละแสน
พระธุดงค์ตัวละแสนนะครับ
ครับ
เพิ่นไปไสก่อเดี๋ยวนี้คือบ่เห็นอยู่วัดอะค่ะ บอก เอฟ ซี เพิ่นแนว
ไปธุดงค์อินเดียครับ
โอ
อืม
อืม ไปธุดงค์อิน้เดียนะครับ
ไปอันโดนบ่จ้าจังสิมา
สามเดือน สามเดือนนะครับ
จ้า อ้าสาม
สามเดือน
อ่าสามเดือน
เดือน เพิ่นก็ส่งเลขให้เอาจังสี่บ่จ้า
กว่าจะกลับมา ครับ
คันเพิ่นไปจังซั่นเฮาโทรติดบ่
ไม่ติดครับ
อ
<laughs> แกส่งแต่ตัวเลขให้อย่างเดียวแล้วมาพูดเอานะครับผม
ื ม
อืม
สำหรับพระธุดงค์ นะครับ
แสดง
นั่นแล้วก็เลยโทรหาเพิ่นบ่ได้เนาะเพิ่นอยู่พุ่นเนาะไปไกลคักเนาะ
แกแกปักหมุดให้ผมอยู่นะ
จะให้ไปอินเดีย
ครับ
อืม อยู่กรุงอะไรก็ไม่รู้ ราชคฤห์อะไรกรุงอะไรไม่รู้
โอ
เออ
<laughs> ปัก้หมุดโอ้ยไปไม่ไหวแล้วครับ มันไกล
อืมใช่
อืม
<laughs> ถ้างั้นปู่ส่งตัวเลขให้ผมก็คุยกันในในในแอปนะฮะในแอปสี
ครับผม
อืม
เขียวเนาะ
อืม ครับ
อ่า แกก็ส่งมาให้ชุดเน้นของแกมีสี่ตัวเท่านั้นนะครับ
โอ้ สี่
ค่ะ
ชุดเน้น
ตัว
สี่ตัว
ครับ
สี่ตัวเน้น ๆ
ใช่
แต่ว่าเราก็เราเว้าความฝันให้ฟังบ่ค่ะ
เป็นเป็นเลขสูตรนะครับ อันนี้นะที่แกให้มาชุดนี้เป็นเป็นสูตรเป็นเลขที่ลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกกันเยอะเนาะเขา
อืม อืม
อืม
ถูกกันเยอะนะครับ
แต่ว่าความเป็นจริงถือหลายกว่าแสนก็มี
ถูกหลายกว่าแสน
ครับ พอ
นะครับ ก็เลยเป็นที่มา
เขาถือจักบาทก่อนผู้ลูกศิษย์เพิ่น
โอ้เป็นล้านนะเขาถูกกันเป็นล้านนะครับ
เอ
เป็นล้านล้านนะค
อืม
อ เขาไปทุ่มเอาสูตรใดเขาคือได้หลายแท้
รับ ผมงวดที่แล้ว โอ้ชุดชุดอันนี้แหละครับ ชุดสี่หางแกนี่แหละครับ
ชุด สี่ หาง
ครับ
จะมีสูตรเต็มแล้วก็สูตรสี่หาง
วันวันนั้นเขามาทำบุญเนาะจากกรุงเทพนะครับ
อืม
ครับ
มามาถวายเทียนที่วัดนะครับ ท่านก็ให้แค่สี่หางเขาก็ถูกกันเยอะเลย
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ถูกจนได้ถวายรถตู้เลยไป
ป๊าด
ครับ ถูกจนได้ถวายรถตู้นะครับ แต่เสียดายเนาะถ้าเกิดท่านอยู่ก็จะพาเข้าไปหาท่านเลยครับอยู่ไม่ไกลครับอยู่ไม่ไม่ไกลอยู่แถวๆนี้แหละ
ครับ โอ้เสียดายเสียดาย ครับ โอ้ แสดงว่าแกไปแกไปจำวัด
แต่ว่าก็อยู่บ่ไกลเนาะ
จำศีลนู่นเลย
จำ
เพิ่น
เข้า
จำศีล
ธุดงค์
พรรษาธุดงค์ไปนู่น
ใช่
อืม
ไปไปธุดงค์ที่อินเดียนะครับ
อืม
อีกสามเดือนท่านก็จะกลับมาก็จะมารับกฐินหรืออะไรประมาณนี้นะครับ
อืม แต่ว่าวัดน่ะอยู่บ่ไกลจากบ้านโอปอ
ตอนนี้ก็ไป ไม่ไกลครับไม่ไกล
ค่ะเพิ่นได้ว่าจะส่งไลน์ให้มาเว้าเอาเนาะเพราะว่าคันสิสัมภาษณ์นี่คือสิยากเนาะ
ครับมาพูดเอา ครับ
โทรบ่ได้เนาะ
ใช่ หลังจากที่ที่เราปล่อยไปที่ที่ที่ท่านปล่อยไปก่อนคือเป็นชุดเต็ม
ครับ
เป็นชุดยี่สิบสี่หางนะครับ
อืม อืม
เป็นชุดยี่สิบสี่หาง แต่เป็นชุดล่าง
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ล่างไม่ต้องกลับนะครับผมไม่ต้องกลับ
แต่สุดเต็มนี่อย่าตกใจนะ
ชุดเต็มอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่า
ครับ
มันเข้าทุกงวดของแกนะ
ครับ
ของแกมันเข้าทุกงวดครับ
เออ
แต่ว่าของแกมันเป็นชุดล่าง
แต่ แต่แกก็ตัดให้อยู่นะ
เน้นล่างบนนิดหน่อย ท่านว่า
เอามมัน
อืม
อย่างนี้เนาะ
มีสุดบนกับสุดล่างบ่หรือว่าสุดบน
ไม่
เน้นล่างบนนิด
ล่าง
เน้นล่างบนนิดหน่อยครับ
หน่อย
ส่วนมากออกล่างบ่
ส่วนมากออกล่าง แต่ว่า
แต่บ่หันไปออกบนได้เนาะ
แต่เมื่อกี้ไปออกบน
อืม
นะครับ ชุดล่างบนนิดหน่อย ท่านฝากบอกมาอย่างนี้เนาะ
อืม
ครับ
ก็จะให้ดูเป็นไอ้นี่ก่อนเป็นเป็นชุดเต็มก่อนนะครับแต่ว่าท่านเน้นไว้ให้แล้วสี่
ครับ อืมครับ
แต่ว่า
หางสี่หาง
สี่หาง
ความฝันนี่เราบ่คันได้ทักบอกแม่นบ่
นะครับ ยังครับผม
คันฝันนี่
ฝัน แค่ท่านท่านแค่บอกว่า
แล้วมันสิจี้ใส่เลขเราเลยนะ
ฝันฝันว่ามีแต่แนวได้อะไรมีแต่ใครเอาของมาให้
อื
นะครับที่ที่ท่านฝัน
ม
ครับ
นะครับผม
ค่ะ
ก็เลยท่านก็เลยบอกว่า
เพิ่นถือมาจากงวดล่ะฮะของพระนี่
หลายงวดแล้วนะ
ที่แรกนั่นแปด
มีหลุดอยู่งวดเดียวมีหลุดอยู่งวดนึง
อ๋อที่ ที่แรกนั่นแปดงวดรุดงวดหนึ่ง
ใช่แปดงวดแปดงวดหลุดหนึ่งงวด
เออบาดนี้มันนับใหม่
ก็ประมาณว่าเก้างวดหลุดหนึ่งงวดแหละผมว่า
เออก็เริ่มมันนับใหม่เนาะ
นับใหม่
นับใหม่คืองวดสามหกสามหกแล้วก็มางวดนี้
ครับ
คือนับหนึ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
คือคำมันรุดเพิ่นให้นับใหม่เลยบ่หันนี่เขาแม่นคักหลาย
ใช่ ครับ
จุดได้ย้ายวัดพุ่นละเนาะ
ถูก
เอาเอาสุดเต็มมาเบิ่งก่อน
ถูกจนได้ย้ายวัดแล้วไหม
เอฟ ซี อย่าฝ่าตกใจเพราะว่ามันมีเด่นก็ร่อง
ใช่
ค่ะเอาชุดเด่น
เอาชุดรองให้ดูก่อนเนาะ
เอาชุดรองก่อนบ่
อ่ะชุดรองนี่นะครับ
อืม
อย่าตกใจนะครับ
อย่างว่าทั้งผีแนว
อันนี้เบอร์โทรท่านเนาะ
ครับอันนี้อ๋อ
แต่ว่าโทรไม่ติด
โทษว่าติด
โทรไม่ติดอ๋อ
หรอกเพื่อนอยู่อินเดีย
อืม
มีเบอร์โทรด้วย
อ่ามีเบอร์โทรด้วย
ครับอันนี้เป็นชุดชุดรอง
ชุดร่องหลายตัวอยู่เด้คือร่องนี่กันอันแมันบ่
ชุดรองครับ ล่างนะครับชุดนี้
กันเลขอันเลขอันนั้น
ครับ ชุดรอง
มีชุดรองแล้วก็มีชุดเต็มนะคะ
นี่นะครับ
แต่ว่าชุดชุดเน้นนี่สิบ่หลายปานนี่
มีสี่หาง
ครับ
มีสีหางเอียงมาทั้งปีแน่วันนี้
ครับ
เอาค่อยไปไปคือบ่เห็นนะทางเออโอ้ยกล่องเนี่ย
เห็นปะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหกหนึ่งหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะอย่างเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดนี่คือบ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับครับล่าง
ไม่ต้องกลับล่างค่ะ
บนนิดหน่อย
บาดนี้ชุดเห็นหรือว่าทางคุณเอาหันไปทางคุณเพิ่นนำนำมาเบิ่งชุดเด่นบ่บัดนี้
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ชุดเด่นครับ
ชุดเด่น
ค่ะต่อไปจะเป็นชุดเด่นคือเลขชุดนี้บ่ต้องกลับ
อ่าเป็นชุดเด่น ครับ
ครับอันนี้ชุดเด่นเนาะ
อืม
ชุดเด่น
ครับชุดเด่น
เออตัวนี้ไข่แน่บัดนี้
ไม่ต้องกลับ
วิ่งบนล่างสองกับแปดเด่นสองหนึ่งสองสามสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหกแปดเก้าแปด
ครับ
คือมีซ้ำนี่แล้วแต่เฮามักเอาคันผู้ใดสีเอาเน้นๆคือในวงกลม
นี่นะครับ
ครับ
โคตรโคตรเด่นอันนี้
อันนี้โคตรเด่น
อืม
ใช่ครับในวงกลมครับผม้
โอ อย่างไว้ทั้งปุ่นน้ำบาน
เห็นไหม
คือในวงกลมบานนี้
อันนี้คือชุดโคตรเด่นนะครับ
เพื่อ
โคตรเด่น
ครับ
เพื่อความเข้าใจบานนี้
เก้างวดหลุดหนึ่งงวด
เก้างวดหลุดหนึ่งงวด
อืม
ใช่
ปื๊ด
ชุดโคตรเด่น
โคตรเด่นนะคะ
อ่า เอฟ ซี จะตามเขาแล้วเขาจะรู้นะครับ
ครับผม
สิบ่ได้ว่าชุดโคตรเด่นตีนี้
เพราะว่า โคตรเด่นเลยชุดโคตรเด่น
อืม
ชุดโคตรเด่น
นะครับเอา
ครับ
ในวงกลมนะครับชุดโคตรเด่น
เอาเอาจังสี่เดี๋ยวอันสี
อันนี้ชุดเด่นเนาะ
สีมาเขียนให้ไหมซะเพิ่นสีงงมันสีชุดเด่นนี่คือ
อ่า
ไหนละโอ้ขอโทษ
ชุดนี้เป็นชุดที่ เอฟ ซี เล่นตัวละแสน
ใช่
อันลูกศิษย์เล่นตัวละแสนอ่ะ
ครับ เอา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 ชุดเด่นให้เลยนะครับ
อันนี้ชุดเด่นที่ว่าเขาได้กันตัวละแสนสองแสนใช่ไหม
ใช่ ที่เขาถวายรถตู้เหรอครับผม
อืมที่เขาเออเขาถวายเลยรถตู้
อืม
อืมเขาเขา
ขั้นหนึ่งพุ่นติ
ป้าด
ถูกจนถวายรถตู้นะ
จนได้ถวายรถตู้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ครับป้าดโถ
ท่านเอารถตู้มาให้ดูเลยนะ ผมก็ว่า เออ
อืมเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิงงเนาะมันกะร่วมร่วมไปก่อนสกาบาทนี่สิสี่หางชุดนี้คือสี่หางงวดที่แล้วที่มันเข่าแม่นบ่
ครับ เข้าสามหก
นี่แมันว่าอันนี้สองสี่สองห้าสองเจ็ดสองแปดนี่เนาะ
ครับ บางบางบาง เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่าไม่เห็นไม่เห็นชุดสามหกเนาะ
ครับ
เป็นเป็นชุดที่
โอ้โล่งโค้งสุดท้ายเด้อ
เขามาถวายเทียนพรรษาครับ
อืม
อ่า ชุดนั้นที่
อื
มาโค้งสุดท้าย
ปู่ให้
ม
เหรอ
มานะครับ
ครับอืม
ก็เลยเข้าเต็มๆเลยสามหก
สองสี่สองห้าสองเจ็ดสองแปด
ครับ
วันนี้วันนี้ก็มาเอาชุดเน้นเนาะ
อืมอ้าวบาทนี้ชุดตัวละแสน
มา
อันนี้จังของแท้นี่
เอามา
ชุดตัวละแสน
ครับอืมยังเจ๊
อย่าฝ่าวคนว่าเดี๋ยวกำลังถ่ายอยู่สัน
อืม
กำลังเอาของดีอยู่ว่าซั่น
นี่เด้อตัวละแสนที่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นซื้อกันไว้หลายเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางมักกะจังตามเนาะค่ะ สูตรคำนวณเพิ่นนี่เพิ่นสิยกมาเบิดเทิงสูตรเลยเทิงเต็มแล้วก็ร่องแล้วก็ตัวฟันธงเลยแม่นบ่ค่ะนี่
นี่ครับตัวฟันธงครับ
ฟันตรง
สองสี่สองห้าสองเจ็ดสองแปดคือตัวฟันธงพระธุดงค์นะคะ
ครับ
ตัวละแสนโอ้สี่ตัวกับสี่แสนเนี่ยเนาะ
อื้อหือตัวละแสนสี่ตัวสี่แสนนะครับผม
อันนี้ชุดชุดโคตรชุด
<laughs>
ชุด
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 ชุดนี้
คือ
ซื้อรถตู้
ชุดพิเศษเออ
ชุดนี้ปู่บอกว่าไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายเลยครับผม
อืม
โอ้เพิ่
นี่เลยครับ
อืม
นไปไกลเพิ่นฟันธงให้แต่แรกอะเนาะ
ฟันธงเลย
ฟันธงมาเลยชุดนี้
อ่า
อืมอย่างว่าตั้งปีนะโอ้ปอ
คือไม่ไม่มีโค้งสุดท้ายครับชุดนี้
เออ
ครับ
บ่มีโค้งสุดท้ายชุดเน้นเลย
ครับ ถ้าถ้าจะมีโค้งสุดท้ายก็อาจจะเป็นชุดสามตัวแค่นั้นเองครับผม
อืม แต่สามตัวบ่ทันปล่อยเนาะ
ยังยังท่านยังไม่ให้ครับ
อืม
โอ้สิได้น้ำเพิ่นบ่มันคืออยู่ไกล
ไม่
เดี๋ยวท่านก็ส่งตัวเลขมาเหมือนเดิมนะครับ
แต่ละ อื
อันนี้อันนี้ตัดออกมาแล้วเหลือแค่นี้เนาะ
ม
มีแค่นี้ครับ
โอ้ไม่เยอะนะครับผม
สี่หาง
สี่